Shot. Shot. Shot.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Zombie Frontier นะครับ สาม นะครับผม ก็เป็นเกมยิงผีดิบนะครับ เอาตัวรอดจากผีดิบ ก็คือจะเป็นด่านๆไปนะครับ จะมาเป็น แต่ละเวฟแต่ละด่านไปนะครับผม ทำการผ่านด่านไปเรื่อยๆ อะไรทำนองนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวตะกี้ผมเล่นมาสามด่านนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดไมค์นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวไปลองเล่นต่อกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมปิดเสียง ตั้งค่าปิดเสียงมิวสิกไปละนะครับผม เดี๋ยวไปลองดูครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ไปที่ mission กันเลยดีกว่า อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นระเบิดนะ ซื้อได้ด้วย ไปที่ main หลักกันก่อนครับ อืม มีให้อัปเกรดปืนเหรอ เอ เค สี่สิบเจ็ด อืม อืม อัปเกรดอย่างนี้ใช่ไหม โอเค อ๋อ ใช้เป็นเหรียญได้นะครับ ในเกมอัปเกรดได้นะครับ อันนี้เพิ่ม reload เหรอ นี่เพิ่ม power นะครับ อืม เพิ่ม power ไปก่อน อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ตัว เอ็ม สิบ นะครับ power อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเพิ่ม อันนี้เพิ่ม reload นะ อันนี้เป็น damage กับ rate นะครับ ก็คือความเร็วของกระสุนที่ออกไปแต่ละชุด อืม อันนี้ body อันนี้เพิ่มต้องสามอันครับ จัดไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า แหม โฆษณาเยอะเหลือเกินครับ รอสักครู่ครับ เป็นเกมในมือถือนะครับผม ก็สามารถโหลดกันได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ของผมจะเป็น iOS นะ ก็จะโหลดกันใน App Store นะครับผม เล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมชื่นชอบอยู่เหมือนกันนะ แนวผจญภัยยิงผีดิบอะไรประมาณนี้ เอาตัวรอดจากผีดิบ ชอบครับ ชอบ เอ โอเค งงนิดหน่อย จัดไป ความยากอยู่ที่สองดาว ลุย ว่าไง ผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยครับ ยิงหัวกระจุยกันเลยทีเดียว mission complete ไปครับ จังหวะนี้ ด่านที่ห้านะครับตะกี้ อันนี้ด่านที่หกครับ อืม เงินเรามีอยู่ห้าร้อยห้าสิบสามนะ ลุย ต้องอัปเกรดเพิ่มนะครับ เงินหมดครับ ใช้ เอ็ม สิบ จัดการก็ได้ปะ no care no สน จะไปกลัวอะไรล่ะ ก็มาครับ ก็มาดิครับ Mission complete ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ผ่านด่านที่หกไปแล้วครับผม ตอนเล่นผมจะไม่พูดนะ เพราะว่าเสียงเกมมันจะกลบเสียงไมค์นะครับผม เกมนี้ไม่มีตั้งค่าด้วยครับ ถ้าเกิดผมปิดเสียง sound มันจะแบบไม่ได้อรรถรสนะ นะครับผม ไปลุยกันเลยครับ ด่านที่เจ็ดใช่ไหม ความยากสามดาวครับ เราได้เงินมานะตะกี้ เงินเหลือห้าสิบกว่าบาท อันนี้เป็นสามร้อยเก้าสิบสองเหรียญทองนะครับ เหรียญทองแซดนะ ต้องขออัปโหลดกันหน่อยครับ อันนี้โอ้โหแพงเกินครับ ไม่ไหวครับ อ่า อันนี้ได้อยู่ เกรดไปก่อนนะครับ ไป ไปลุยกันเลยครับ ด่านที่เจ็ดครับ ความยากสามดาวครับ รางวัลถ้าชนะด่านนี้ได้ สามร้อยสามสิบ เหรียญทองครับ อืม ให้ช่วยคนครับ เรียบร้อยครับ ผ่านด่านที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อย เป็นด่านที่ให้ช่วยตัวประกันนะ ช่วยคนที่บาดเจ็บนะครับ ก็คือเลือดห้ามลด จนหมดนั่นแหละ มีสัญลักษณ์ status สีเขียวนะ เลือดเต็มร้อย ตะกี้จบเกมมานี่ คนที่ผมช่วยนี่ status เหลือ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เลือดเกือบไปเหมือนกันนะครับผม มัวแต่เล่นครับ เกือบงานงอกฮะ ต้องเสริมเติมแต่งอัปเดตกันหน่อยครับ โอ้โห นี่เก้าร้อยเลยอะ แพงมากเลย สโคปเหรอ อืม จัดสโคปให้หน่อยซิหนึ่งที เราก็มาเสริมอันนี้ครับ มัสเซิลครับ บวกทั้ง damage แล้วก็ rate ด้วย จัดไปครับ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะ อันนี้ก็ได้ เก้าสิบสอง ใช่ไหม สโคปอีกแล้วเหรอ อื้อหือ จัดหนักครับ ไปกันรัวๆ ด่านที่แปดนะครับผม จัดไปครับ อืม ไฟ power เขาต้องการอยู่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่แค่ สองร้อยสิบหก นะครับ ก็คือ เอ็ม สิบ ของผม อันนี้เป็นด่าน support นะครับ อืม น่าจะเป็นเก็บเงินไปซื้อไปเติมไปแต่งอะไรกันแหละ เดี๋ยวผมจะเข้าด่าน support ก่อนเพื่อที่จะไปเก็บเงินแล้วก็มาแต่งปืนนะ มาอัปเกรดปืนแล้วก็ค่อยเข้าไปสู้ดีกว่า พอเข้าไปนี่ดองแน่ครับ ดองแน่นอนครับผม อื้อหือ ต้องการอยู่ สองร้อยสิบหก นะ เอ้ย ต้องการอยู่ สองร้อยสี่สิบ ผมมี สองร้อยสิบหก ครับ คือปืน เอ็ม สิบ ของผม เก็บตังค์กันก่อนครับ ลุยกันเลย อุ๊ย อะไร โอเคครับ ได้เงินมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญเหรอ โอเค เดี๋ยวมาลองอัปเกรดปืนก่อนครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ รอโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ โฆษณาเยอะเหมือนกันครับเกมนี้ เล่นเกมมือในมือถือก็ต้องทำใจนิดนึงนะ โฆษณาก็จะเยอะหน่อยครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ กดข้ามไม่ได้ด้วยครับ เป็นโฆษณาเกมเอาตัวรอดนั่นเอง ไม่รู้ชื่อเกมอะไร น่าเล่นหรือเปล่า ไปลองโหลดมาเล่นดีไหม แม่สร้างเมืองครับ สู้กับซอมบี้ด้วย Age of Z เหรอ Age of C มา ลุยกันต่อกันเลย อัปเกรดก่อนดีกว่านะครับ ได้เงินมาตะกี้นิดหน่อย เงินพอไหมเนี่ย ใช้นี่ ใช้เพชรอัพ อัพไปก่อน โอ้ตังค์เหลือน้อยแล้วครับ ขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ ครับ น่าจะพอไหว ป่ะ เราไปลุยกันเลยครับ เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะ เป็นเกมสุดท้ายแล้วครับ เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม จัดไปครับ ไปลุยกันเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยต่อกัน part หน้านะ ผมจะเล่นเกมนี้เรื่อยๆแล้วกัน โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ ด่านที่แปดครับ ความยากสี่ดาว What ลุยครับ อื้อหือ เขาบอกว่า warning ครับ นานแล้วครับ ไม่สนใจครับ เราไปลุย ไม่ผ่านไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ part หน้าค่อยเล่นใหม่ อุ๊ย โอ้โห เละครับ บอกเลย โอ้โห เรียบร้อยครับ Mission fail ไปครับ เรียบร้อย ก็นะ ปืนเรามันไม่พอนะครับ เนี่ยเขา Fire Power Need สองร้อยสี่สิบ นะ ของผมปืน เอ็ม สิบ ของผมนี่ สองร้อยยี่สิบสี่ เท่านั้นครับ ไม่พอครับ ไม่พอครับ เขาก็เตือนละ แต่เราก็อยากจะลองนะ งั้นเดี๋ยว part หน้าเรามาเก็บเงินอัปเกรดปืน แล้วก็ลุยด่านนี้กันต่อเลยนะครับผม กับเกมที่ชื่อว่า Zombie Frontier ทรี นะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยว part นี้ก็พอแค่นี้กันก่อน แล้วเดี๋ยว part หน้าค่อยว่ากันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ